สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาพบกับเกมมวยปล้ำ WWE ทู เค ยี่สิบสอง นะครับ อย่างแรกเลยเข้าไปใน Edit Custom Superstar นะครับผม จากนั้นนะครับจะเจอ Superstar หลายตัวนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกลองเลือกดูสักตัวหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการลบรูปภาพนะครับ ลบรูปภาพออกที่เป็นเอ่อเหมือน เป็นหน้าโปรไฟล์ของตัวละครนะฮะ เข้าไปที่ Option นะครับผม เลือก Extras นะครับ จากนั้นเลือก Deletion Unitary นะฮะ หลังจากนั้นก็เลือก Custom Superstar ถ้าหากจะลบ Superstar ก็เลือก Custom Superstar จะลบแชมป์ก็เลือก Custom Champ Custom Arena หรือว่า Custom image นะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ รูปภาพโปรไฟล์ตัวละครนักมวยปล้ำจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลือกลบเอานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ หรือว่ามันเต็มแล้วเราก็ลบอันที่เราไม่ต้องใช้ออกไปแล้ว เราก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ต้องการรูปแล้วมันเต็มอย่างเงี้ย เราก็มาลบตรงนี้เอา Custom image นะครับ นะครับ จะเห็นว่าเราเลือกได้นะครับ ว่าจะลบอันไหนบ้างนะครับผม เนี่ยครับจะมีโปรไฟล์นักมวยปล้ำขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ลบออกอันไหนที่เราไม่เอา ลบออกไปนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอ่อเอาตัวใหม่เข้ามาได้แทนนะครับ รูปภาพใหม่อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ Cody Rhodes นะครับ สติงก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะอัพขึ้นมาเลยนะครับ รูปครับ หลังจากนั้นก็กด delete กด yes นะครับผม นะครับ คลิกครับ รอสักแป๊บนะครับ แล้วมันก็จะลบไปนะครับ ออกมาจากเมนูนะครับ เลือกดาวน์โหลดนะครับผม เอาไปที่ iMac นะครับ ให้เราไปดูนะครับ มันก็จะมาอยู่ในเนี่ย Most Recent เนี่ยครับ อันนี้ก็คือพวก Recycle เนี่ยคือพวกคนที่เขามาลบออกไปนะฮะนะครับ ส่วนเวลาเนี่ย เวลาจะเราดาวน์โหลด iMac ก็กดเข้าไปดาวน์โหลดตัวนี้ได้เลยนะ Most Download แล้วเลือก iMac นะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ เราก็จะได้รูปภาพที่เราต้องการใส่ในคลาวด์นะฮะ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดเลือกเอานะเต็มนะครับรูปภาพ มาใส่โปรไฟล์อย่างเอดเนี่ยครับก็มาใส่โปรไฟล์สร้างข่าวเอดไว้แล้วก็ใส่โปรไฟล์เอดใหม่ ถ้าอยากได้รูปไหนสวยๆก็สามารถ เอามาใส่ได้นะครับ ภาคนี้ ให้ดูสวยขึ้น นี่อัปเดตล่าสุดนะครับ หลังจากนั้นออกมาก่อนนะครับ ครับก็ขอลากันไปด้วยเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม